Super Minipla Lupin kaiser อ้าวสี่คนสองไลค์ขอบคุณครับ ก็ตอนนี้นะฮะมันก็มีขายอยู่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะ เออ ปืน เบื่อโควิดเหรออย่าเบื่อดิ เฮ้ยแอนนาเบื่อแล้วพี่ไม่เบื่อกว่าเราเหรอพี่ทำงานเรื่องนี้เลยนะ <laughs> ยิ้มสู้มันนะฮะ ทำตัวให้แข็งแรงไว้ดีครับแบทแมนปืน จะเบื่อเลยเราก็แค่อยู่บ้านเท่านั้นเราเนี่ย ไม่ต้องไปล้วงควักเหมือนพี่หรอกนะใครไปแต่ไหนมาไหนมาพี่ต้องไปตามหา เออโทรคุยกับเขาทุกวัน จนแบบเกรงใจจริงๆแต่ว่าก็ ขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือ <laughs> ทุกท่าน เกลียดเชื้อโรคอ่ะเออก็ ทำลายมันนะครับ ล้างมือ ล้างมือ กินร้อนช้อนกูแล้วก็ห่างกันสองเมตรนะเท่านั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะเมษายนนี่แหละ ร้อนๆทนไม่ไหวหรอก โอเคมาเข้าเรื่องกันเออใส่แมสดีละ นะอันนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เขาเรียกว่า Minipla Lupin kaiser นะ Minipla แต่พี่เรียก Super Minipla ไม่ไม่ซูเปอร์มั้ง เป็นแค่ Minipla นะครับก็ ของขบวนการลูแปงเรนเจอร์นะ ไม่เศร้าดิหัวเราะ <laughs> ไม่เศร้าไม่เศร้าบ้านเรามีตายคนเดียว นะที่บอกให้ ตายหนึ่งคนเนี่ย เขาเป็นไข้เลือดออก ที่พุ่งตรง ที่ทำให้เขาเสียชีวิตก็คือเพราะไข้เลือดออกแต่ดันมาติดโควิด สิบเก้า เลยกลายเป็นตายด้วยโควิด สิบเก้า ไป นะบ้านเราจริงๆแล้วอ่ะไม่มีใครเสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า เลยนะ นะครับ โอเคมาไม่ไม่พูดละ แฟนฉันจะกลับเหรอโอเคจ้ะ กลับทำไมอ่ะอยู่บ้านเราปลอดภัยกว่าแอนนาบอกเขาไม่ต้องกลับเออ บ้านเราสาธารณสุขการแพทย์เจ๋งสุดแล้ว อันนี้เป็นตัวของลูแปงนะลูแปงเรนเจอร์คือเรื่องมาจากเรื่องของขบวนการแพทเรนเจอร์ versus ลูแปงเรนเจอร์ซึ่งจะมีสองขบวนการนะครับที่เป็นคู่ต่อคู่ต่อสู้กันนะว่าง่ายๆเป็นตำรวจขบวนการหนึ่งแล้วก็เป็นโจรจอมโจรนะ ลูแปง นะฮะ ก็เปิดมาด้วยขบวนการของลูแปงเรนเจอร์ก่อน นะครับพี่ดูแล้วมันมันเจ๋งนะเนี่ยขนาดเป็น candy toy แต่ว่าสติกเกอร์มันกลมๆอ่ะดูดิ นะดูดิดูดีนะ <laughs> ดูดีมากนะครับแต่ข้างล่างก็กลมเออกลมๆนะฮะ ดูเหมือนของแพงเลย นะครับประเทศ ประเทศสินค้าผลิตที่มีของเล่นนะครับผลิตโดยบริษัทเจียงเหมินโอชีไหคุณภาพฟู้ดจำกัดนะครับบรรจุโดย Big One Food นะ ก็เป็นงานของเบนได นะครับเบนไดมีลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยฮะ นะ ก็จริงๆงานนี้มันออกเมื่อปี สองพันสิบแปด Made in Japan นะมันเพิ่งมาบ้านเรา จ้ะเพื่อนไป เอ้ยบอกอย่ากลับอยู่บ้านเราก่อนให้โลกสงบก่อนเออต่างประเทศตอนนี้ระบาดหนักๆนะดูโอเคนะครับก็ออกมาด้วยกันห้าแบบนะดูว่าได้กล่องไหนเราดูตรงนี้ครับเขาจะจะทำเครื่องหมายเป็นสติกเกอร์แปะไว้ นะเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้ากล่องด้วยกันนะครับ นะ ส่วนมากพี่เจอจะเป็นแบบลงครบห้ากล่องเลย นะครับเบอร์หนึ่งนี่นะ ไม่ใช่คนไทยก็ก็ให้อยู่ก่อนไม่เข้าใจอ่ะเออ คนประเทศไหนก็อยู่บ้านเราปลอดภัยสุดตอนนี้ หนึ่งสองสาม สี่ อ่าอันนี้ห้านะครับ สองสี่ห้ากล่องด้วยกันพี่ไม่ประกอบให้ดูนะเพราะมันใช้เวลาเยอะแต่ว่าวันนี้จะมาเปิดกล่องดูว่ามันมีอะไรบ้างข้างใน คนอังกฤษอังกฤษสู้บ้านเราไม่ได้บอกอยู่บ้านเราก่อนเดี๋ยวเธอค่อยกลับเดือนกรกฎา นะแล้วแต่กลับไปติดแน่อังกฤษ อังกฤษสู้บ้านเราไม่ได้หรอกตอนตอนนี้ยอดไปเท่าไหร่ละ นะครับนี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าก็สามารถเอามารวมร่างเป็น รูปแป้งไคเซอร์ได้ซึ่งต่อไปก็คงจะเป็นถ้ายอดขายมันดีพี่ว่าน่าจะดีนะก็คงจะมีของแพทเรนเจอร์เข้ามานะครับเหงาอะไรล่ะคนคุยเยอะแยะ อะไรเนี่ยพี่จริงเลยอ่ะมันไม่มีภาษาไทยเลย <laughs> แอนนารู้ภาษาญี่ปุ่นป่ะเนี่ยเหตุผลหนึ่งที่พี่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นมากเลย เพราะว่าสินค้าญี่ปุ่นนี่พี่อ่านไม่รู้เรื่องเลยนะครับมีแพ็คแมนตรงนี้ด้วย แพ็คแมนหรือเปล่าไม่ใช่หรอกห้ามกินหรืออะไรสักอย่าง นะครับก็ผลิตบรรจุภัณฑ์ทำใหม่ในไทยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นงานเดียวกับที่ออกที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ นะครับพี่เปิดตรงนี้นะ ปึ๊บให้ นี่เป็นเบอร์หนึ่งนะมาดูกันก่อนเจ้ายาน ชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับแต่เป็นยานของสีแดงนะ เดียวกัน แอนนาลองไปซื้อมาประกอบดูนะเออ เล่นกันดั้มเล่นกันดั้มไม่ใช่เหรอ นะครับ Super Minipla ก็ลักษณะเหมือนเมื่อหลายปีก่อนแหละพี่ว่าแต่ว่าพี่ว่ามันน้อยจัง นะครับสำหรับถุงเบอร์หนึ่งใส่มาอย่างนี้นะ ก็มีสติกเกอร์ด้วยแต่พี่พี่คิดว่า พี่จะประกอบแบบไม่ติดสติกเกอร์นะแต่ดูแผงน่าจะหักออกมาง่ายๆเลย runner คือประมาณว่าให้เด็กๆทำครับเขาคงไม่ต้องใช้คีมตัดอะไรหรอกนี่ดูแล้วบิดออกมาได้เลย นะครับก็มีทั้งหมดสองแผงนะแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับเบอร์หนึ่งนะ แล้วก็มีนี่ลูกอมหูเยอะ <laughs> หอมๆกลิ่นสตรอเบอรี่นะก็คงเก็บไว้ก่อนเอาไว้หอมๆแล้วก็ไม่ต้องใช้ ระเบิดกล่องคือไม่ต้องแกะกล่องมาดูเพราะมีใบคำแนะนำแต่จำได้ว่าเคยไปดูคลิปรีวิว สำหรับของญี่ปุ่นเขาจะต้องดูในกล่องมันจะพิมพ์ในกล่องมานะครับแต่ของไทยนี่ก็ โอเคนะมีใบแยกมาให้นะครับ ใบแนะนำการประกอบ นะ Lupin Kaiser Assembly อ๋อเป็นภาษาอังกฤษไง In order to assemble two Lupin Kaiser please purchase two Blue Dial Fighter ห้า Good Striker four Striker in total นะครับพอดูแล้วก็อ๋อนี่เป็นคำแนะนำการรวมร่าง finish นะครับอันนี้เป็นใบแนะนำการประกอบสำหรับ Red Dial Fighter นะครับก็ดูแล้วไม่ยากหรอกหมูหมูตู้ตู้นะครับก็ประมาณนี้นะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทสำหรับกล่องเบอร์หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวคงประกอบคืนนี้แหละแต่คงรีวิวต่อ มาดูกล่องเบอร์สองกันนะครับ เบอร์สอง อุ้ย ดูแล้วเนี่ยใช้เวลาน่าจะไม่เกินสิบนาทีน่าจะเสร็จนะครับถ้าประกอบแบบลวกๆนะถ้าเกิดมีตัดมีอะไรแต่งหน่อยก็จะยี่สิบนาทีมั้ง นะแต่ไม่สติกเกอร์เดี๋ยวดูก่อนนะฮะไม่ว่าจะไม่ติดนะ แล้วแต่ ประกอบแบบติดๆนะครับเบอร์สอง เบอร์สองมาเนี่ย เบอร์สองเป็นยานสีน้ำเงินนะครับ อ่าเมื่อที่ผ่านไป Red Dial Fighter ตัวนี้ชื่อว่าอะไรมาดูกัน Red Dial Fighter Lupin Kaiser เออโอเคยัง ไม่อ่านชื่อเลย ชื่อคลิปอ่ะ สวัสดีครับ อาร์ จี เอ็ม Gamer ลองเล่นดูนะลองไปซื้อมาเล่นดู นะครับก็ลักษณะแบบเดียวกับกล่องเบอร์หนึ่งนะ มีมาอีกกล่องถุงหนึ่งครับหอมๆกลิ่นสตรอเบอรี่ แล้วก็แผง มีสติกเกอร์ให้ด้วย มีอันนี้มีแค่สองแผงเช่นกันดูแล้วน่าจะง่ายๆนะครับยานลำนี้เบอร์สองสีน้ำเงินคือ Blue Dial Fighter ไม่ชื่อง่ายไป <laughs> Blue Dial Fighter นะครับข้างหลังนี่เหมือนกันคือประกอบร่างเป็น Lupin Kaiser สำหรับด้านนี้เป็นการประกอบยาน นะครับเบอร์สองนะอะไรเท่านี้ ที่ว่า มันน้อยนะ <laughs> ประกอบมาแล้วน่าจะลำเล็กๆไม่ใหญ่ ก็โอเคครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท แล้วเมื่อก่อนนี้จำได้มันราคาเก้าสิบเก้าบาทนะแต่ว่านะตามยุคสมัยสองพันยี่สิบละได้เท่านี้ก็โอเคละ นะครับ ไม่มีเงินโอเครอไปก่อนได้มาดูก่อนก็ได้แต่พี่พี่ว่าคุ้มไหมหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็ถ้าซื้อกล่องเดียวพี่ว่าอย่าซื้อนะถ้าซื้อคุณจะยกชุด นะครับเพื่อประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์นะน่าจะคุ้มกว่า นะครับรวมก็หนึ่งร้อยสามสิบเก้าคูณห้าก็ ห้าร้อยเท่าไหร่อ่ะหกร้อยกว่าบาท หกร้อยเจ็ดร้อยถึงป่ะเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าคูณด้วยห้า นะครับอันนี้เบอร์สามนะครับเป็นยานสีเหลืองนะ ไปคำแนะนำน่าจะชื่อเดียวชื่อ Dial Fighter หมดอะเป็นยานรบ fighter นะครับก็คือ Yellow Dial Fighter นะครับ Yellow Yellow Dial Fighter เหมือนยาน Hovercraft แบบนั้น Yellow Dial อันนี้ก็ Lupin Kaiser การประกอบเป็น Lupin Kaiser คือเราประกอบเสร็จแต่ละกล่องเป็นยานแล้วเรากล่องพวกยานพวกทั้งห้ามารวมกันเป็นหุ่นยนต์อีกทีหนึ่ง ก็เล่นได้สองสนุกได้สองแบบนะฮะ ฮะพูดยังไงอ่ะ โอเค พูดอย่างนั้นยังไงครับงง โอเคนะครับได้ถุงหนึ่งครับลูกอมก็ประกอบไปอมเล่นไปเรื่อยๆแปรงฟันด้วยเดี๋ยวฟันผุ นะครับอันนี้มีสามแผง อันนี้พี่ดูรีวิวนั้นน่าจะเป็นตัวส่วนประกอบกับหุ่น นะครับสีเหลืองสีเทานะครับสติกเกอร์อยู่ด้านใน นะครับ สองพันสิบแปดนะมันออกมาเมื่อสองปีที่แล้วนะกระบวนการนี้ นะครับมันเพิ่งมาฉายบ้านเรานะ Pat Ranger วี เอส Lupin Ranger ก็ยังมีสินค้าอื่นอีกนะไม่ว่าจะเป็น magnet หรือว่าสติกเกอร์หรืออะไรมาดูแล้วกัน นะครับแฟนฉัน นะอะไรอ่ะ พูดเธออยากกลับโอเคแล้วแต่ นะครับกลับก็บอกระวังตัวด้วยแล้วกันนะฮะประเทศอังกฤษ เบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่เป็นสี ไม่ใช่สีอะไรเลยจริงๆอ่ะยานสามลำนี่จะเป็นของสี Lupin Ranger สีแดงสีน้ำเงินสีเหลือง นะครับแล้วก็อีกสองกล่องก็จะเป็นส่วนของขานะพี่ว่า นะครับก็มียานทั้งหมดห้าลำ นะครับกระบวนการ Pat Ranger ก็มีสาม Lupin Ranger ก็มีสามฝ่ายละสามตัวนะ แต่ว่าก็มารวมพลังกันนะครับก็ไม่ spoil แล้วกันไปดูแล้วกัน ก็มารวมร่างกันได้นะสำหรับหุ่นลูแปงกับแพท นะครับกล่องนี้พี่ว่าเยอะอยู่นะฮะ ชิ้นส่วนเยอะอยู่หนาๆด้วย นะครับส่วนใหญ่ส่วนขานะ อันนี้เขาชื่อว่ายาน Good Striker A ไอ้นั่นต้อง Good Striker Striker B แน่ๆนะครับ Color of Plate เป็นสีเทาสีดำนั่นมีบอกด้วย Color of Plate นะครับ มีคำเตือนเป็นภาษาอังกฤษนะนี่เพื่อเป็นสากลนะฮะ ก็ Good Striker สองลำมามาประกอบกันได้นะ นะครับอันนี้เป็นการประกอบเป็น Lupin Kaiser เช่นกัน อันนี้จะเหมือนกันหมดนะด้านนี้ Finish เป็น Lupin Kaiser นะครับก็ สำหรับแผงเขาก็ สีดำสีเทามีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะ นะครับอืม ก็ดูแล้วก็มีล้อด้วย นะมีล้อด้วยว้าโดนล้อ นะครับโอเคนะสี่กล่อง อ่ะกล่องสุดท้ายนะครับคือ อันนี้ยัดของมากล่องบวมเลย <laughs> นะครับกล่องสี่กล่องห้าจะหนักหน่อยชิ้นส่วนจะเยอะหน่อย น่าจะเป็น Good Striker B นะ Good Striker B มาดูกัน ก็เสียวๆว่ามันจะแพ็กเกจผิดหรือเปล่าดูแล้วสี่กล่องไม่ผิดนะเป็นตามนั้น นะครับมาดูกล่องนี้กัน Good Striker B นะครับก็ โอ้กล่องนี้นะครับชิ้นส่วนเยอะมากนะครับล่อทั้งหมด สามแผงสี่แผงด้วยกัน นะ เยอะสุดเลยคือกล่องเบอร์นี้ผมว่าบวมเลย Good Striker B นะครับนี่ไง Good Striker B Color มี Brick Black Red Gray นะครับ Color of Plate ก็ ดูดูแล้วก็ส่วนชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเยอะอยู่ลำนี้น่าจะยากนิดนึง นะครับเบอร์ห้าก็ finish เอาไปรวมร่างกับ Good Striker A ได้ด้วย Tiger Machine Mode Assembly นะครับมารวมร่างกันน่าสนุกทีเดียวแล้วก็ประกอบร่างรวมเป็น ลูแปงไคเซอร์นะครับแล้วก็มีอันนี้มาให้อีกนะฮะได้ทั้งหมดห้าซองแหละ นะครับสำหรับกล่องเบอร์ห้านะครับเดี๋ยวก็จะลงลงมือประกอบตั้งแต่เบอร์หนึ่งไปเลย นะครับคืนนี้ต้องทำให้เสร็จนะก็ นะแต่พี่ว่าเบอร์หนึ่งน่าจะหมดสู้ โอเคนะครับเดี๋ยว อืม ไม่เอาไม่ประกอบให้ดูเดี๋ยวพี่ทำดีกว่าแล้วก็ ประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวกันนะฮะอันนี้ก็คือจะได้ของประมาณนี้นะสำหรับ คุณที่กำลังลังเลอยู่ว่าซื้อดีไหมหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทพี่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่ นะครับดูเนื้อพลาสติก เดี๋ยวดูเนื้อก่อน ต้น ว่าเนื้อพลาสติกเขาโอเคไหม นะครับขอดูดูจับจับดูแผงกันก่อน นะครับสำหรับ เนื้อพลาสติกก็เป็นแบบแข็งแต่ก็ไม่แข็งเกินไปนะพี่ว่าเหมือนกับพลาสติกโมเดลทั่วไปนั่นแหละคุณภาพ นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นแบบเดียวกับ Super Minipla ที่ขายที่ญี่ปุ่นเมื่อสองปีที่แล้วไหม นะครับเพราะพี่ก็ไม่ได้เล่นด้วย นะ Japan โอเคอยู่นะเนื้อเนื้อเนื้อพลาสติกแข็งแรง นะครับโอเคนะสำหรับ อันนี้ไม่ยากเลยหนึ่งสองสามชิ้นส่วนน้อยนะครับเดี๋ยวประกอบกันเลย นะครับแต่ไม่ทำคลิปไม่รีวิวนะแต่ว่าสำหรับสติกเกอร์เหรอ อืม สติกเกอร์ก็ ก็ดูดีอยู่นะแต่พี่ว่า มีชิ้นเล็กๆด้วย นะฮะมีเล็กจิ๋วๆมีด้วย <laughs> ก็ขอเก็บไว้ก่อนนะสำหรับสติกเกอร์คงไม่ไม่แปะนะฮะคงประกอบเป็นแบบดิบๆนะสำหรับ สายทำโมเดลคงจะไปทำสีกันเองมั้งนะฮะก็เห็นทำสีกันอยู่เหมือนกัน นะครับหรือว่าแบบชอบอยากเล่นให้สวยๆก็แปะสติกเกอร์ไปเลยก็ได้แล้วแต่แต่พี่เก็บไว้ดีกว่าไม่ไม่แปะแล้วกันขอไม่แปะ นะครับคงประกอบแบบดิบๆสีพื้นๆไปเลยนะฮะเพราะว่ามันก็ อืมพี่พูดตรงพี่อยากไม่อยากจะเอาสติกเกอร์มาแปะกลบรายละเอียดของมันนะซึ่งเนี่ยส่วนของหน้า เห็นไหมครับมันก็ทำเป็นรอยหน้าตาหุ่นมาอยู่แล้วอะแต่ว่าเรามองไม่ค่อยเห็น นะครับเขาก็ดันใช้วิธีให้ แปะสติกเกอร์หน้าหุ่นนี้ลงทับลงไปเลยซึ่งมันก็ไม่ค่อย work นะพี่ว่า นะครับแปะทับหน้านี่ไปเลย <laughs> นะก็น่าจะทำสีในสวยสุดนะ นะครับดูดิหน้าดูหน้า ซึ่งสีพื้นสีแดงนี่มองไม่ค่อยเห็นหรอกมีตา มีจมูกมีอะไรก็ทำไว้นะ นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะสำหรับงานแบบไม่ลงสีไม่ไม่ อ่าไม่ทำสีโอเคนะแล้วแต่แล้วกันนะแต่คุณชอบนะของคุณนี่หว่า ใช่ไหมจะแปะจะทำสีก็เรื่องของคุณนะแต่พี่จะต่อดิบๆนะครับเพราะว่าที่พี่เคยเล่นมาพี่ก็เคยทั้งสองแบบคือทั้ง ไม่แปะสติ๊กเกอร์กับไม่แปะแล้วแต่ นะครับแล้วแต่ชอบแต่ว่าแค่ประกอบเล่นกันสนุกละ นะครับเท่านี้แหละ นะเดี๋ยวคนเดียวละห้าไลค์โอ้เยอะอยู่นะฮะก็เราชมรีวิวแล้วกัน คิวโต้จะไปแล้วจ้ะ หอมนะครับป่วยอันนาป่วยอีกแล้วอันนาไม่สบายบ่อยจังวะ ป่วยบ่อยจัง นะครับเท่านี้แหละครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มประกอบแล้วนะจ๊ะ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye. ไปแล้ว